Joh. Ja, dat niet echt zitten.
ยาดาน้องสอนน้องบอกให้น้องนั่งดิ
Nang. Zit.
หน้ามันเริ่มย่นเหมือนเชาแล้วเห็นไหมตรงเนี้ยเพราะปกติมันต้องย่นกว่านี้
มันจะเป็นสิงโตแล้ว
เดี๋ยวหน้าหนาวอะคอยดู
ระวังให้ลูกอยู่อ่อนๆนอนอยู่กับพื้นมันจะโดดกระยักขย่ำกินอ่ะ
ไม่ผมจะเอาไม้ตี
สูอ่ะ
กั้นห้องไว้แม่
Ja, da.
กำลังกั้นกันอยู่ ตอนนี้ถึง ตัดโซฟาทิ้ง
Ja, dat is mijn hij wil te hebben.
เลี้ยงหมากับลูกอ่อนจะไปอยู่ไงกลิ่นห้องถึงๆทำกันยังไงคิดเอาให้เองเวลาคนเข้าไปตรวจเดี๋ยวจะโดน
ยาดา ก็เห็นอยู่ว่ามีคนนั่งอยู่ตรงนี้
Nee.
อย่าไปเรียกมัน มาเล่นกับมันใกล้ๆโดนทำโทษ
Nee.
ดูดินะมันกลัวอะไรนะ
Nee.
ยาดาไม่โยนใส่หมามันเจ็บ
Oei. Je wil echt dit hebben. Dat was het.
นะ
Oei.
คนก็กำลังดื้อหมาก็กำลังบ้านะฮะ
Maar ik wil echt dit hebben.
อย่าก็หยอกกันเล่นมันขี้เล่นในเจ้านั้นอ่ะไอ้ power มันเยอะ
Nee, zo. Nee.
ปล่อยคุกกี้สิ
ปล่อยมันก็ไปมองประตู
Spring.
ไม่หรอกก็มันเล่นมันก็
Spring. Oh.
ไม่มองหรอก
Ah. Oké, stop.
เขาเข้าบ้าน
เขาเอามาเขาเข้าบ้านแล้ว
Die kant.
ยาดาปล่อยคุกกี้นะ
Bad hair.
ปล่อยทำไมปล่อยสองตัว
ไม่ปล่อย
ก็ไอหมีเป็นคนทำ
ไม่เอาทั้งสอง
ไอหมีก็ต้องโดนลงโทษ
เฮ้ยอยู่รักลูกลำเอียง
มันลำเอียงกันปล่อยแต่คุกกี้
มันไม่ได้ลำเอียงมันไม่ได้ทำอะไร
เออ
ทำไมไม่ทำมันก็ทำด้วยกันสองคน
มันไม่ได้ไปเมื่อกี้คุกกี้มันอยู่กับเขา
สู
Nee,
ตรงนี้
โหมันก็วิ่งโดดใส่ตามกันนั่นแหละ
ก็มันวิ่งแล้วมันเห็นน้องมันไปอ่ะ
อย่ามารักลูกลำเอียงผิดโดนผิดทำโทษ
คุกกี้มันนั่งอยู่กับเขาตรงนี้เมื่อกี้ ก่อนที่มันจะไป
นี่อยู่เห็นมันอยู่
Jawel.
ด้วยกันสองตัว
ก็มันวิ่งไปก็บอก
เปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันเล่นไม่ทะเลาะกัน เขาเอามาก่อนหนูไปเอาทีนี้หนูไปเอา
Ja, maar
เองได้
Cookie gaat er, maar Cookie gaat erin bijten, hè?
หนูไปเอาเองได้ทีเนี้ยเพราะว่าเขาไม่เอาแล้วไปเอาดิ
Man. Nee, jij is niet snel genoeg, hè.
นาน <laughs> ไม่ได้แย่งกันก็ไม่เอาอยู่ดีไปเอาสิลูก
Mama. Jara is niet snel genoeg. Cookie gaat direct er...
ทำมาปักกัน
Man.
หนีได้ไหม
เสร็จตรงนี้ปักอะ
หนีดิหนีดิ
Dat is potgrond.
เข้าไปข้างในดิ
Dat daarop is.
หมีมันมองเข้าไปดิ
Dat is wat zij willen.
ไปเลยพ่อไปเลย
Potgrond. Potgrond.
ปล่อยอยู่นี่แหละ
Dit is onze hond, dit is jouw hond.
ไม่ ต้องเอาไว้เลย ไปเลยกลับบ้านไป เลย
Ja, voor mij.
เดี๋ยวจะดาล้มเพราะหมา เขาไม่เล่นแล้วทำไมไม่ไปเอาล่ะลูก ไม่หนุกไม่ได้แย่งกัน
Lekker blad.
ข้าวแม่ก็หุงไว้ไม่ตักกินเลยเหรอลูกราดข้าว
Waar is basketbal? Maar ik wil met basketbal.
เอ้าร้านอะไรวะทำไมมันมีแต่ไฟไป ไม่กุ้ง
Ja, dat eet jouw eet ijsje.
ยาดาอัดยานะเย็นเนี้ย
Smoken.
กินอยู่ทุกวัน
ยาอัดยาแก้ไอไอฮุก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 
กินอยู่ทุกวัน
อ่าฮะนิ่งแล้วเอาน้ำมาให้กินหน่อยแล้ว
ร้อนไม่ต้องถอด
เอาน้ำมาให้กินหน่อยเนี่ยคอแห้งแล้ว
Ja, dat je ijsje.
ต้องให้กินหรอก ลงโทษ
อากาศเย็นสบาย แต่ไอ้สองไอ้โจร500ป่ะเนี่ยฮะ
2 บาทไม่ถึง
เออ ซื้อมาอย่างแพงขายไม่มีใครเอา มันยิ่งกว่าโจร <laughs> ยิ่งกว่าโจรเหรอเจ้าหมีอยู่อ่ะ หมีขี้ดื้อ
Maar wil je basketbal?
เอ้ยใครเขาเลี้ยงหมาสองตัว ตัวเดียวก็เหลือแหล่สู เออ นี่ก็แข่งกันดื้อแล้วเนี่ย
Nee, nee, nee. Oh.
อะไรอย่ามาใกล้ไม่สบายอ่ะ
Zie je wel.
ไปไปไป